ฮะ นี่มันตัวอะไรกันเนี่ย ดูดูเจ้านี่หน่อยสิครับ มันตัวอะไรก็ไม่รู้ โยเกิร์ตงั้นเหรอ ฉันจะเรียกนายว่าโยคุงแล้วกันนะ
いつでも探しているよ。どっかに君の姿を。向かいのホーム、路地裏の窓、こんなとこにいるはずもないのに。願いがもしも叶うなら、今すぐ君のもとへ。
โยเกิร์ตเพื่อนรัก
できないことは もう 何もない。すべてかけて抱きしめて
My friend is yogurt ฉันจะไม่ลืมนายเลย
みせるよ。
โยคุง อืม อื้อหือ ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆ อืม ฮ่า ไม่ไหวเลย ไม่อร่อยเลย ฮ่า พอกันที โยเกิร์ตเพื่อนรัก My friend is yogurt ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธุกรรม เออ ไม่ไหวเลยนะ เจ้าพวกมนุษย์เนี่ย กินทิ้งกินขว้างได้ยังไงกัน เฮ้อ อืม แล้วเราจะทำยังไงดีกับมันดีล่ะเนี่ย อืม ฮะ นึกออกแล้ว อืม ทำอะไรสนุกสนุกหน่อยดีกว่านะ ฮึบ อืม สนุกแน่
ฮึบ ฮึบ เฮ้อ ยา ยะ ฮึบ เฮ้ ฮึบ
โอ้ยทำไมวันนี้มันร้อนอย่างนี้เนี่ย ฮะ นี่มันตัวอะไรกันเนี่ย ด็อกเตอร์
อืม มีปัญหาได้ตลอดเลยสินะ มีอะไรเหรอ
ดูดูเจ้านี่หน่อยดิครับ มันตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อืม เหมือนมันจะหิวนั่นน่ะ ไหนขอดูสิ มีอะไรพอจะกินได้บ้าง อืม อ่ะ เอาไอ้นี่แล้วกัน ยาคู ไหนลองดูสิ ฮ่า ตกลงนี่มันตัวอะไรกันเนี่ย เจ้าเป็นตัวอะไรกันน่ะ
เฮ้ ยะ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 
หืม อะไรนะ โยเกิร์ต
โยเกิร์ต โยเกิร์ตงั้นเหรอ
ยะ อืม
<laughs> เออถ้างั้นฉันจะเรียกนายว่าโยคุงแล้วกันนะ อืมวันนี้สนุกมากเลยนะโยคุง ฉันมีความสุขมากเลยอะที่มาเล่นกับนายอ่ะ ฉันไม่ค่อยทำอะไรอย่างนี้สักเท่าไหร่นะนานๆทีอ่ะที่มันเป็นอย่างเงี้ย ต้องขอบคุณนายนะฮะ โยคุง โยคุงเป็นอะไรไหมเนี่ยโยคุง ด็อกเตอร์ครับช่วยดูมันให้หน่อยครับโยคุงเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
เตรียมใจไว้ซะเถอะ
ทำไมล่ะครับด็อกเตอร์
คนเราก็ย่อมมีวันตาย โยเกิร์ตก็ย่อมมีวันหมดอายุเหมือนกันนะนะ
ทำไมกัน ไม่ ไม่จริงใช่ไหมอะ ว่ามัน มันสั้นๆอย่างนี้อะ
บิว เพื่อน เพื่อน
อืมเราเป็นเพื่อนกันนะ
บิวเพื่อน
มา โย โยคุง โยคุ
いつでも探しているよ。どっかに君の姿を、向かいのホーム、路地裏の窓、こんなとこにいるはずもないのに、願いがもしも叶うなら、今すぐ君のもとへ。できないことはもう何もない。すべてかけて抱きしめてみせるよ。寂しさ紛らすだけなら誰でもいいはずなのに、星が落ちそうな夜だから、自分を偽れない。
ง
One more time 季節よ移ろわないで。 One more time ふざけ合った時間よ、いつでも探しているよ。どっかに君の姿を。交差点でも夢の中でも、こんなとこにいるはずもないのに。奇跡がもしも起こるなら、今すぐ君に見せたい。新しい朝、これからの僕、言えなかった好きという言葉も。
ฉันจะไม่ลืมนายเลย โยคุง